สวัสดีครับ วันนี้จะมาดูทริคครับการส่งข้อความแชทนะฮะสำคัญเร่งด่วนใน Teams นะครับซึ่งจะทำการแจ้งเตือนทุก 2 นาทีเป็นเวลา 20 นาทีเลยนะครับยังไงก็จะไม่พลาดข้อความสำคัญของเราเลยนะครับ มาดูกันครับว่าทำยังไงนะครับเริ่มต้นเลยนะฮะเราก็ไปที่ตัวแถบปุ่มเครื่องมือที่เรียกว่าแชทด้านซ้ายนะครับคลิกที่แชทแล้วก็สืบค้นชื่อคนที่เราต้องการอยากคุยด้วยหรือส่งข้อความไปหานะครับ จากนั้นนะครับให้มาตรงด้านล่างครับตรงเครื่องหมายตกใจครับผม ให้คลิกนะครับที่เครื่องหมายตกใจขึ้นมาครับก็จะมีตัวเลือกขึ้นมาให้นะครับว่าเป็นแบบ Standard ทั่วไปนะครับ Important คือสำคัญแล้วก็ตรง Urgent ครับผมเร่งด่วนนะฮะ ถ้าเราต้องการส่งข้อความเร่งด่วนสำคัญให้กดที่ Urgent เลยนะครับซึ่งก็เขียนไว้ว่าผู้รับจะได้รับการแจ้งเตือนทุกๆ 2 นาทีเป็นเวลา 20 นาทีนะครับอันนี้ก็มั่นใจว่าจะไม่พลาดในการรับข้อความนี้แน่ๆนะครับพอเราคลิกแล้วนะครับก็จะปรากฏขึ้นมาเป็นแถบสีแดงนะฮะที่บอกว่าจะทำการแจ้งเตือนนะครับผู้รับทุก 2 นาทีเป็นเวลา 20 นาทีนะฮะแล้วก็มีคำว่า Urgent ขึ้นมา เราก็แค่พิมพ์ข้อความที่เราจะต้องการส่งไปนะครับเช่นว่าเรื่องสำคัญนะครับติดต่อกลับด่วนเลยนะฮะแล้วก็กด Send เท่านี้เองครับผมก็จะทำการส่งข้อความแล้วก็มีการแจ้งเตือนครับทุก 2 นาทีเป็นเวลา 20 นาทีนะครับอันนี้ก็เป็นทริคดีๆนะครับของการส่งข้อความแชทแบบเร่งด่วนครับใน Teams นะครับที่ทำการแจ้งเตือนไปทุก 2 นาทีเป็นเวลา 20 นาทีนะครับ